สวัสดีครับ มื้อนี้เด้อครับเด้อ สิพามาเฮ็ดหมู เขาเอิ้นคั่วหมู ซี่โครงหมู แล้วผมได้ซี่โครงหมูมามื้อนี้ ผมหั่นเรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อย ตำเครื่องเรียบร้อย บ่ได้ถ่ายตอนตำเครื่องให้เบิ่ง เครื่องก็สิมีพริก ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหมูนะครับ เป็นซี่โครงหมูเนาะ ได้มา ซื้อมาโลหนึ่งนะ อันนี้เฮ็ดครึ่งหนึ่งนี่ หม้อมันน้อย กินผู้เดียวอะนะ เฮ็ดกินผู้เดียว นี่เฮาก็สิคั้นให้มันเข้าเครื่องมันซะก่อนเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนมันอึบแล้วพุ้นละบาด คั้นเรียบร้อยเข้าเนื้อ เฮาก็เทน้ำใส่หน่อยหนึ่ง เฮาบ่ต้องใส่หลายเนาะ เพราะให้มันบ่ติดหม้อนะครับ ใส่แล้วก็ตั้งไฟบัดนี้ ได้เวลาเฮาก็ตั้งไฟนะครับ ฝาหม้อปิดไว้ เดี๋ยวสักพักก็จั่งมาเปิดเบิ่งนะครับ ก็จั่งเอาพวกใบมะกรูดใส่ ตัวนี้เฮาสิมาเอาไว้ดนๆนะครับ ให้มันเปื่อยๆ มันจึงสิแซ่บนะครับ สูตรเด็ดเด้นี่ อันนี้ สูตรอุบลนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้วเนาะ เฮาเปิดเบิ่ง หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปะไว้สักประมาณสัก 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวพามาเปิดเบิ่งใหม่อีก อันนี้นะครับ ผ่านไปนะครับ 10 นาทีนะครับ ผมพามาเปิดเบิ่งเลย ผ่านไป 10 นาที กลิ่นนี่หอมขนาดได้พี่น้อง เฮาสิคั่วจนน้ำมันกำลังสิเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง กล้องก็ตีงดีขนาดบ่ได้แนม จักพี่น้องเห็นบ่เห็น เด้อ กินบ้านเฮานี่ล่ะ ห้องเช่าเนาะ เฮ็ดจั่งใดซั้น เฮาก็ต้องไปแนวตามนี่ละ ขึ้นไปอีก เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเนาะ อีกรอบหนึ่ง อันนี้รอบสุดท้ายเด้อ ตอนนี้สุกแน่นอนนะครับ แล้วเรามารอ อันนี้น่าจะสุกแล้วนะ โอเค อันนี้ นี่คือสุกแล้วนะครับ เติมน้ำไปสามครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูด ก็อันเป็นว่าเสร็จนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ถอดปลั๊กไฟ แล้วก็ตักลงจานนะครับ ตักลงถาด เว้าผิด ไทยแกมลาวเด้เดี๋ยวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเลยนี่ บ่ยากซิมหั้นนะ ฝีมือข้อยนี่บ่ยากซิมเด้ แซ่บโลด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ มีหยังให้เฮ็ดกะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างอะนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม